ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเม้าท์ทูเม้าท์
นี่เลยครับบอกว่าจัดคอนเสิร์ตกันไปที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ไปดูนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางทีมงานไทยไทยคลับเนี่ยเรามีภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตเนี่ยมาฝากกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราลองมาดูข่าวกันหน่อยนะฮะว่า
เอาเลยค่ะ
คอนเสิร์ตพี่ปูเนี่ยเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าหายหน้าหายตาจากแฟนคลับไปนานเลยแล้วก็กลับมาครั้งนี้เนี่ยคอนเสิร์ตที่ใช้ชื่อว่า
อืม หลายเดือนเลยค่ะ
คัมภีร์ไลฟ์นะฮะก็ใจมันบงการนั่นเองของพงศิษฐ์คัมภีร์นะฮะเขาบอกว่าบรรยากาศงานคอนเสิร์ตของพี่ปูพงศิษฐ์นั้นเนี่ยนะฮะเนื่องจากแฟนๆเนี่ยเรียกร้องมากันเยอะเหลือเกินนะฮะกว่าจะมาถึงปีนี้ล่าสุดเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยก็ สอง เดือนกว่าๆแล้วนะฮะที่พี่ปูเนี่ยยังไม่ได้เจอเจอกับแฟนๆ
อืม ค่ะ
พร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีหนึ่งฮะเรียกว่าเจอกันก็แต่ใน Facebook นะฮะรู้สึกว่าไม่เต็มที่เลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นที่มาของการนัดรวมพลคนที่ใช่และก็ไม่อยากจะรออะไรนะฮะกันในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ยี่สิบหก
ค่ะ
มีนานะฮะที่ Thunder Dome เมืองทองธานีครับ
ใช่แล้วค่ะ ในคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ แฟนเพลงเนี่ยก็ยังคงหนาแน่นเหมือนเดิมค่ะไม่ธรรมดานะคะ
ครับผม
มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ
อืม
มากันแบบว่า โอ้โห เยอะมากๆเลย เพราะว่าเป็นศิลปินสุดโปรดของหลายๆท่านนะคะ
ครับ
แล้วก็คอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ ยาวยาวยาวสมชื่อนะคะ เพราะว่าเป็นเพราะว่าความคิดถึงที่มีให้กับพี่ปูพงษ์สิทธิ์เนี่ย คือต่อแถวกันแบบยาวมาก
ถูกต้อง
ยาวกันแบบว่าเป็นกิโลเลยนะคะ อันนั้นก็เวอร์ไปนะพี่แอมนะ <laughs> ค่ะ
ประมาณนั้นก็คือบรรยากาศที่เห็นเนี่ยเนี่ยคือระหว่างที่จะรอเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะก็มีมีแบบเป็นป้ายเป้ยต่างๆแฟนคลับนี่มากันแบบว่าก่อนเวลาแหละฮะเพื่อที่จะมารอรอดูคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับอดใจกันมานานแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าอะไรนะยาวยาวยาวสมกับความคิดถึงใช่ไหมและตั้งใจที่จะมาเจอกันสิงห์คอร์ปอเรชั่นถ้าคิดว่าใช่แล้วจะรออะไร
ค่ะ ค่ะ
คัมภีร์ไลฟ์ก็ใจมันบงการมันจะบงการขนาดไหน
อืม
แฟนคลับของพี่ปูเนี่ยเหนียวแน่นแค่ไหนนะฮะเราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศของแฟนคลับที่พูดถึงศิลปินคนโปรดก็คือพี่ปูพงษ์สิทธิ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาฝากกันด้วยครับลองไปฟังหน่อยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมฮะว่าความรู้สึกของแฟนคลับที่มีกับพี่ปูนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ
อืม ค่ะ
ไปไปเลยฮะ
อยากฟังเพลงอะไร ถ้าจริง ๆ ก็อยากฟังทุกเพลงครับ แต่ที่ชอบอยากฟังที่สุดก็จะเป็น เอ่อนกน้อยครับ
ครับ ผมมา มอให้อะไรครับอยากฟังมอให้อะไร
เพลงบ้านครับ
ก็พี่ปูงานเยอะครับ อยากให้แกดูแลตัวเองมากๆครับ แฟนคลับจะได้ตามไปทุกๆที่ที่เท่าที่จะไปได้ครับ
ครับ ก็จะติดตามพี่ปูไปตลอดแหละครับ
หัวใจลำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิม หัวใจไม่เคยว่าง คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา
โอ้เพลงพี่ปูเหรอเยอะมากครับ หลักๆเลย ใจบงการแซกโซโฟนโอ้ชุดนี้ ก็เอ่อติดตามพี่ปูมาหลายๆ ผลงานแล้วฮะ หลายๆคอนเสิร์ตเลยของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ ก็ถ้าเป็นคอนเสิร์ตนี้ก็ตั้งแต่รักเดียว ใจบงการนี่ กำลังจะเล่นนี่ฮะ
ก็จำความได้ก็ฟังมาตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมนะครับพี่คอนเสิร์ตนี้มีหลายเพลงนะครับ แต่เพลงที่อยากฟังมากสุดคือเสมอครับเพราะว่าติดตามคอนเสิร์ตและติดตามผลงานของพี่ปูมานานแล้วครับ
เมื่อกี้ก็เป็นความรู้สึกของแฟนคลับนะฮะทีนี้เราตัดภาพเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศของคอนเสิร์ตแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ใช่พี่ปูเล่นก่อนนะจะมีวงอื่นเล่นก่อนจะเป็นใครลองไปดูบรรยากาศนะเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เป็นการ warm up กันก่อนนะฮะกับวงอีโบลาแล้วก็
ค่ะ
Sky Pass นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วงอีโบลาเนี่ยเขาบอกว่ามาในเพลงแสงสว่างเปิดมาก่อนเลยนะฮะแล้วก็ต่อด้วยสิ่งที่ฉันเป็นนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ความเป็นคน
ค่ะ
ต่อต่อกันสาม สาม สี่เพลงเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วน Sky Pass เนี่ยเขาก็ต่ออีโบลามาอีกทีหนึ่งนะฮะมาในเพลงน้ำใต้ศอกฮะ
ค่ะ อืม
ดังๆเลยนะฮะแล้วก็คนเย็นชาแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดนะฮะที่มาในงานนี้ด้วยมาร้องกันก็คือผับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ และสุดท้ายเนี่ยทั้งสองวงนะก็มาแจมกันในเพลง
สูญญากาศเออ
อืม
ต้องบอกเลยนะว่าสนุกสนานกันตั้งแต่วอร์มแล้วค่ะพี่แอม
นี่ ครับผม
เออ คือแบบดู ดูดูดูมืออ่าดูมือ
ดูบรรยากาศการวอร์มใช่ไหม
ดูแฟนเพลงเนี่ยเต็มแบบเนืองแน่นเลยเห็นไหมคะ
เวทีนี้จัดเต็มนะ
จัดเต็มมากๆเลยใช่ค่ะ
แสงสีเสียงเนี่ยผมเชื่อว่าบรรยากาศคอนเสิร์ตในครั้งเนี้ยที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนานะฮะ
ค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆที่รอคอยเนี่ยโอ้โหสนุกมาก
ใช่แล้วค่ะ
ขนาดพี่ปูยังไม่ขึ้นนะ
อา นี่ขนาดพี่ปูยังไม่ขึ้นนะคะ
อีโบลากับนี่ฮะ
อืมส่วนพี่ปูเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยมาแบบเต็มวงเต็มสูบจริงๆนะคะ
สกายพาร์ทจัดเต็ม
แล้วก็เต็มความมันเลยสะใจกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่า ร้องเพลงแบบหลากหลายด้วยนะคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็แฟนเพลงที่มาเนี่ยก็มีหลายหลายสายเนาะพอมาถึงปุ๊บนะคะ
อือหือ
เขาบอกว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นพี่ปูพงษ์สิทธิ์เนี่ยได้มีความใกล้ชิดกับแฟนเพลงมากๆเลย
ครับ
เพราะว่า
ยังไงฮะ
เวทีเนี่ยเขาจัดเป็นรูปตัว
อือหือ
H
ครับผมตัว
อา
H นะฮะ
ใช่ค่ะ พอเป็นรูปตัว H เนี่ยพี่ปูเดินไปทุก อันนี้ได้เลย
คือถ้าเวทีตรงๆเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะใกล้ชิดมันไม่ทั่วถึงไงแต่
มันไม่ถึงข้างหลังไงคุณ
H นี่มันกระจายออกไปทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งตรงกลางทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยมันมันลายล้อมไปด้วยแฟนคลับได้เลยแฟนคลับเนี่ยเห็นกันเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะบางคนปีนขึ้นไปบนกำแพงมองลงมาอ๋อไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ขนาดนั้นคุณเออ
อ่านะฮะนี่คือบรรยากาศนะฮะนี่อันนี้ก็
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับว่าพี่ตอนนี้ยังไม่ใช่พี่ปูนะฮะ
อันนี้ยังเป็นอีโบลาแล้วก็
อันนี้เป็นการ featuring กันแล้วนะฮะเพลง
อ่า สกายพาร์ท
สุญญากาศ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองวงก็มาอยู่ในค่ายเดียวกันแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ฮะ featuring กันอยู่ทั้งสองวงนะฮะ โอ้โห คือเล่นด้วยกันเลยนะครับกับเพลงสุญญากาศ โอ้โหมันจริง
ใช่
นะครับและนี่แหละสำหรับแฟนๆที่พลาดงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ไทยไทยคลับจัดให้นะฮะกับบรรยากาศบนเวทีที่ต้องบอกว่าถ้าใครไม่ได้ไปเนี่ย
ค่ะ
เสียดายแทนเหมือนกันเนาะ
โอ้โฮต้องบอกเลยเสียดายแทนมาก
นะครับ ไทยไทยคลับเราก็เก็บบรรยากาศเรียกน้ำย่อยเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะลองดูนะฮะสำหรับบรรยากาศคอนเสิร์ตของพี่ปู
ค่ะ
เพลงแรกที่ปล่อยออกมาเลยเสียงกรี๊ดฮี
เพลงนี้เลย โอ้โฮ
กับเพลงคืนเปลี่ยว
คืนเปลี่ยวใช่ค่ะ
เปลี่ยวแค่ไหนฮะนี่
อืม
<laughs> นะครับแล้วก็ อีก สังเกตจากจากมือนะเงาเงาเนี่ยทุกคนเนี่ยสนุกสนาน
ค่ะ สนุกสนานกันมาก ๆ เลยค่ะ
มีขยับโยกย้ายไปมาตามเสียงเพลงนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
อืม เรียกน้ำย่อยเคยไปดูคอนเสิร์ตพี่ปูไหมฮะ
ค่ะ เคยดูนานแล้วค่ะ นานมาก ๆ แล้วจำความไม่ได้แล้วใช่ค่ะ
ไปดูของจริงเลยป่ะฮะ
ของจริงเลย
นะครับแล้วก็ต่อเพลงคืนเปลี่ยวต่อเนี่ยก็จะมี มีพ่อพรนะครับแล้วก็ศักมีพ่อพรศักดิ์สองแสง
พ่อพรศักดิ์ส่องแสงด้วย อา มีพ่อพรศักดิ์ ส่องแสงมาร่วม featuring ด้วยค่ะแล้วก็เป็นแขกรับเชิญใช่ค่ะ
เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะขออภัยฮะ อ่านซะเป็นเพลงเลยเรา
อืม <chuckles>
มีคุณพ่อพรพรศักดิ์สองแสงแขกรับเชิญพิเศษขึ้นมาในเพลงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในเพลงสุดฮิตฮะ
เต้ยสาวจันทร์กั้งกก เออ เพลงนี้แบบสุดยอดมากเลยนะคะ
ดีละที่อ่านแทนพี่นะเพลง
แล้วก็ <laughs> แล้วก็อีกหลายๆเพลงนะคะที่สุดฮิตมาก
แล้วก็เพลงหลายๆคนต้องร้องได้นะฮะ
ๆ เลยของแม่ เอ่อ ของพ่อพรศักดิ์นะคะ แล้วก็พี่ปูด้วย
มีอีกเพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ชอบมาก
เพลงอะไรคะ?
เพลงสุดที่รักไม่ใช่
สุดใจ อื้อฮื
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
อ <laughs>
นึกว่าจะไม่ใช่แฟนคลับพี่ปูซะละนึกว่าจะไม่แก้ให้เราอ่า
<laughs>
แต่นี้ยังไม่ใช่สุดใจนะ
ยังค่ะยังค่ะ
ยังยัง
อันนี้สาวจันทร์กั้งกก
สาวจัน
สาวจันทร์
ใจปะ นะครับและ ที่บอกเนี่ยนะครับสำหรับ แฟนเพลงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเวทีเขาดีไซน์ออกมาให้พี่ปูเนี่ยใกล้ชิด กับคนที่มาร่วมคอนเสิร์ตมากๆเพราะว่าเป็นตัว
ค่ะ
H
ใช่ค่ะ
แกก็จะเล่นไปเล่นกีตาร์ไปร้องเพลงไป
เดินไป อา
แล้วก็เดินไปด้วย เพลงนี้นี่ฟังมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนอนุบาลเนี่ยเพราะปีนี้ก็สิบ
รู้เลยนะพี่แอมว่า <chuckles>
ยี่สิบเอ็ด
คือรู้เลยว่าพี่แอมอายุเท่าไหร่นะพอบอกฟังตั้งแต่เด็กเนี่ย
อะไรฮะ อะไรฮะ
<chuckles>
ตั้งแต่สมัยทำรายการเด็ก อืม เอาละฮะ ก็เป็นบรรยากาศเรียกน้ำย่อยนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์แล้วไม่ได้ไปเนี่ย
โอ้โฮ ค่ะ อืม
ไทยไทยคลับก็เลยเก็บบรรยากาศนะฮะเอาบรรยากาศของคอนเสิร์ตเนี่ย
ค่ะ
มาให้ดู
ค่ะ
ให้หายคิดถึง
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องติดตามแล้วกันนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งต่อไปของพี่ปูนะเนี่ยจะจัดที่ไหนแล้วก็จะใช้ชื่อว่าอะไรแต่ใช่
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ
แต่สำหรับครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะกับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่าคัมภีร์ไลฟ์ก็ใจมันบงการของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นั่นเองฮะ
ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง